หลวงปู่แหวนสุจิณโณ เป็นพระภิกษุชาวไทย จำพรรษาณวัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ประชาชนชาวไทยให้ความศรัทธาและนับถือเป็นอย่างมาก ท่านเกิดวันที่ สิบหก มกราคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบ ณ ตำบลนาโปง จังหวัดเลย มรณภาพเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด บรรพชาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า อุปสมบทเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ พรรษา เจ็ดสิบแปด พรรษา เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ท่านได้เปลี่ยนคณะสงฆ์จากมหานิกายเป็นธรรมยุติกานิกาย และได้รับฉายาว่า สุจิณโณ หลังจากนั้นท่านได้ศึกษาวิชากับพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ผู้เป็นพระอาจารย์ใหญ่ และท่านก็ได้ออกธุดงค์กรรมฐานหาความวิเวกไปตามป่าเขาทางแถบภาคเหนือ จนกระทั่งหลวงปู่อาพาธต้องผ่าตัดขา เลยต้องจำพรรษาณวัดปงอำเภอแม่แตง และหลังจากนั้นท่านได้ย้ายมาพำนักที่ดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ จนกระทั่งได้มรณภาพที่โรงพยาบาลมหาราช ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สิริอายุได้ เก้าสิบแปด ปี